ครับสยามธุรกิจช่วยเหลือสังคมทดแทนคุณแผ่นดินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม นิธิเพชรดีนะครับ เจ้าหน้าที่โครงการหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจวันนี้เราได้ลงพื้นที่มา พบพี่น้องผู้เข้าร่วมโครงการชาวสวนที่ตำบลป่าแดง
ป่าแดงอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ
ครับ ขอแนะนำตัวจากคนสวนนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายคีรีรัตน์ชัยตรงชื่อเล่นว่าตอมนะครับ
ครับ
ครับเป็นเจ้าของสวนครับ
ก็หลังก่อนที่พี่ต้อมจะได้เข้าสู่โครงการของสยามธุรกิจพี่ต้อมเคย มีประสบปัญหาอะไรบ้างในสวนนะครับ
ผมมันก็หลากหลายแล้วครับก็
หลากหลาย
ปุ๋ยก็ใช้ไป
ใช้ทั่วไป
ทั่วไปเลยก็ใครแนะนำอะไรก็ว่ากันไป
ผสมผสานกันหลายๆอย่าง ใครว่าดีก็ใช้แบบนั้นครับที่ผ่านมาก็เจอปัญหาหลายๆอย่าง
ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ
อ๋อครับ
จนมากระทั่ง
น้องสาวนะครับอันนี้ก็แนะนำ CT เนาะ
เป็นน้องสาว
ค่ะ คุณอังสนาบุญสิทธิ์
เป็น ศูนย์กระจายสินค้าภาคตะวันออก
ติ๋มการเกษตร ศูนย์กระจายสินค้าภาคตะวันออก
ก็ได้ไปแนะนำให้พี่ต้อมได้เข้ามา
ครับ ซึ่งเป็น
ผลิตภัณฑ์ของสยามธุรกิจ
น้องสาวนะฮะ
น้องสาวแนะนำหลังจากที่ได้
ก็เลย
เข้าร่วมโครงการแล้วได้เอาผลิตภัณฑ์ปุ๋ยทางดินกับอาหารเสริมพืชทางใบมาใช้ในสวนเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกผลตอบสนองดีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ทางใบไอใบต่างๆนะ
ในรูปของผลผลิต ใบเบยหรือว่าต้นสมบูรณ์แข็งแรงไม่มีโรคไม่มี
ต้นสมบูรณ์แข็งแรง ไม่มีโรคครับแล้วผลผลิตเห็นไหมแตกต่างที่ผ่านมา
ครับผลผลิตก็
อันนี้พวงมณีนะครับนี่พวงมณี
มองดูก็ยังงงตัวเองกันว่าสามารถทำได้ออกมาอย่างนี้ไงโอ้เราก็เข้าใจแล้วว่า
ผมก็เพิ่งเคยเห็นพวงมณีทรงสวยแบบนี้เลยนี่ครับแต่ก่อนมันจะกลมๆแป้นๆนะครับแต่ลูกยาวเดี๋ยวมันจะขยายภูขยายลูกได้อีกเห็นไหมครับแต่ละลูก
น่าจะเป็น ด้วย ทุเรียนนี่ประมาณ5 วันเองฮะ
55 วันเนาะก็เดี๋ยวก็อีก35 วันก็จะตัดได้แล้ว
ครับครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นเศรษฐีใหม่อีกแล้วโอ้สุดยอดเลยนะครับ
โอ้ สมพรปากครับขอบคุณครับ
ครับ เราจะขอความเชื่อมั่นให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ดูเพจนี้หน่อยครับ
ก็ เรียนเกษตรกรทุกท่านนะครับที่ทำสวนอยู่ด้วยการก็ลองเปิดใจ ใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ของสยามธุรกิจ
สยามธุรกิจไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยน้ำปุ๋ย
ครับ ทางดินนะ
ทางดินเนี่ยนะฮะลองใช้ดูตามคำแนะนำของเขาเนี่ย
และทางใบครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกของเกษตรกรยุคใหม่นะครับ
ครับ
ล
ก็อยากให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องนะครับเปิดใจเนาะเราลองมาทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับของสยามธุรกิจแล้วเราสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของสยามธุรกิจไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางดินกับทางใบอาหารเสริมพืชทางใบก็ติดต่อคุณติ๋มการเกษตรเลยครับขอเบอร์โทรบอกพ่อแม่พี่
องดูฮะ
ค่ะ
น้องหน่อยครับ
ติดต่อได้เบอร์โทร 0817612818 ค่ะ
ครับวันนี้สยามธุรกิจของเราก็ ต้องลาไปก่อนเนาะเดี๋ยว EP หน้าเราก็พบกันใหม่ครับสยามธุรกิจช่วยเหลือสังคมทดแทนคุณแผ่นดินสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดี เอาลุงฟังเขาไม่ได้ตรงนี้อะเฮีย
โอ้ผมมียาผมไปดูอ่ะ
อ๋อมันตรงกลม
ไปดูนั่นแหละทำได้
ของเขาตรงกลมใช่ไหม
เดี๋ยวผมดูหมูนี่ก็ได้ใกล้ๆผมเนี่ย เดี๋ยวเขาเข้าน้ำอยู่อ่ะข่าวไม่ได้
เนี่ยแกระวังนะเอาไปขายลุงป้อมเขาขึ้นไปโยนไง
เฮ้ยไม่ต้องไม่เอาแล้วเข้าแล้ว
แต่เอาข้าวไป
จะออกแล้ว เดี๋ยวกลัวฝนตก ก็เนี่ยที่ใส่โพมมาไงเดี๋ยวน้ำมันเข้าไปในเนี่ย
เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวรอบใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ไปเดี๋ยว นี่หลุดเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ออกไปเดี๋ยวทางบริษัทเขาจะ ต่อไป
ไม่น่าค่ะมันได้ถุงเป็นเยอะไหน
อันเนี้ย
โรยปุ๋ยได้ถุงเยอะขายนะ
เดี๋ยวจะดูไอ้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยอะไรกันด้วยไง
การปลูก
เดี๋ยวเราต้องมาดูตอบสนองนะแต่มัน เดี๋ยวมันไม่ใหญ่ไม่โตไม่หยุดวัน แกจะ เดือนก็
อีกครึ่งเดือน
ประมาณ
ในอีกครึ่งเดือนเนี้ย
20 25นี่แหละเข้าสวนทุกวันทุเรียนใหญ่ทุกวัน
น้ำไม่ถึงแล้วกันแต่นี่ ต้องการฉีดน้ำ
ตอนนี้มันกำลังเริ่มจะขยายผู้อยู่